พระเอกดังเคลียร์ชัดหลังถูกจับตาบ้านรวยมากใช้แต่ของแพง เป็นพระเอกลูกรักคนล่าสุดของช่องวัน สามสิบเอ็ด เลยก็ว่าได้ แถมมีละครเข้ามาให้เล่นรัวไม่ขาดเลยสำหรับตรี ภรภัทร อย่างละครเรื่องที่เพิ่งจบลงไปนั้น คือเรื่องเวลากามเทพ บอกเลยว่าเรตติ้งสูงตั้งแต่ตอนแรกถึงตอนจบเลย โดยล่าสุดในช่องยูทูบรายการว่ามาดิ วิท ลิลลี่แอนด์มารี อี พี สามสิบเอ็ด ที่มารี เบรินเนอร์ และลิลลี่ ภัทธิลา เป็นผู้ดำเนินรายการ ได้เชิญหนุ่มตรีเป็นแขกรับเชิญในรายการมาเล่าอัปเดตเรื่องราวในชีวิต ในบางช่วงบางตอนของรายการนั้น ลิลลี่ถามว่ามีคนบอกว่าเธอเป็นไฮโซ โดยหนุ่มตรีได้เผยว่า คิดไปเอง โลโซอะดิ คนที่มองเราภายนอก เรื่องการแต่งตัว การใช้ของ แต่เราไม่ได้ใช้ของแพง เราใช้แล้วซื้อมาใช้ได้หลายๆอย่าง เรื่องเสื้อผ้าก็ธรรมดา เอาท์เล็ต กางเกงสแล็ค คนมองดีๆ ผมไม่ได้ใส่แพงขนาดนั้น แค่รู้จักมิกซ์กันให้ดี เราใช้กระเป๋า สพรีม ไม่ใช่แบรนด์เนม ส่วนเรื่องกินข้าวติดดินที่บ้านไม่ต้องร้านหรูทุกมื้อ เอาเป็นว่าเจ้าตัวนั้นออกมาเคลียร์แล้วว่าไม่ใช่ไฮโซแต่อย่างใด